เวลาที่แบบคุณเห็นคนทำคอนเทนต์เห็นคนแบบเหมือนว่าเอ้ยเบื้องหน้าเหมือนคนใจบุญอย่างเงี้ยคุณไปด่วนตัดสินไม่ได้หรอกคุณต้องดูจากหลายๆอย่างแล้วใช้สติปัญญาพิจารณาดีๆ
ประเด็นเรื่องของการเอาศาสนามาบังหน้าหาประโยชน์นะคะ ขายความเชื่อ ขายความศรัทธา วันนี้ค่ะ แต้มต่อมีการพูดคุยนะคะ กับผู้ที่ออกมาให้ความเห็นในประเด็นนี้นะคะ จริงๆไม่ใช่กรณีของคุณตั๊กกับคุณเบียร์แค่เพียงกรณีเดียว เพราะว่าประเด็นเรื่องการขายความเชื่อขายความศรัทธามันก็ยังเกิดขึ้นทุกวี่ทุกวัน วันนี้แต้มต่อค่ะจะพูดคุยกับคุณแพรรี่ไพรวัลย์ วรรณบุตรนะคะ ตอนนี้คุณแพรรี่อยู่ในสายกับเราเรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณแพรรี่
สวัสดีค่ะสวัสดีอาจารย์ผู้การแต้มอาจารย์ปูแล้วก็ท่านแขกรับเชิญในรายการทุกท่านเลยนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ คุณแพรรี่เข้าเรื่องเลยละกันค่ะ วันนี้อยากถามมุมมองค่ะว่ากรณีที่มีบุคคลที่ใช้เอาศาสนามาบังหน้าหาประโยชน์
ได้
ขายความเชื่อขายความศรัทธา คุณแพรรี่มองคนกลุ่มนี้ว่าอย่างไรบ้างคะ
หนูมองว่าคนพวกนี้เป็นพวกใจบาปในคราบนักบุญเนาะสำหรับหนูว่าหนูรู้สึกว่าเป็นอันตรายต่อสังคมอ่ะแล้วถ้าเรารู้ไม่เท่าทันน่ะคนพวกนี้ก็จะอาศัยช่องว่างในทางศรัทธาของผู้คนในการที่จะแบบแสวงหาประโยชน์จากผู้คนในนามของความเชื่อหรือในนามของศาสนาซึ่งมันยังคงขายได้อยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะแต่นี้
อืม
มันก็มีประเด็นค่ะว่าตอนนี้เราจะพบเจอมากเลยในออนไลน์คุณแพรรี่ก็คือว่ามีพวกไปทำความดีไปช่วยเหลือคนอื่นไปสร้างคอนเทนต์
ค่ะ
แล้วก็เอาคอนเทนต์อันเนี้ยมาต่อเนื่องในแง่ของการขายความเชื่อคนอื่นอีก
ค่ะ
เพราะว่าไปได้เงินมาแล้วก็มาทำบุญแบ่งปันคนอื่นทำให้ตัวเองดูเป็นคนดีจำได้ว่าคุณแพรรี่เป็นคนน่าจะบัญญัติศัพท์นี้ขึ้นมาคือคำว่าฟอกบุญ
ค่ะ ฟอกบุญก็คือลักษณะคำว่าฟอกบุญในความหมายของหนูก็คือการเอาบาปมาฟอกให้มันกลายเป็นบุญ
ค่ะ
หมายถึงว่าเอาวัตถุทานที่มันมีที่มาที่ไม่สะอาดอะเราก็รู้อยู่นะบางคนทำการค้าทำอะไรแบบนี้ก็หากินกับความเชื่อของคนนั่นแหละตรงๆแล้วก็ได้กำไรอย่างเป็นกอบเป็นกำได้กำไรมหาศาลมากสมมติได้กำไร1,000เนี่ยก็แบ่งเงินจากจำนวน1,000สัก10
ค่ะ
บาทอย่างเงี้ยเอามาฟอกจากเงินที่ตัวเองจะอาจจะรู้สึกว่าไม่สบายใจนะเพราะว่าเนี่ยฉันก็รู้อยู่แหละว่าฉันทำอะไรอยู่ก็เอามาฟอกสักหน่อยสัก10 บาทเพื่อให้จากเงินบาทเนี่ยมันเปลี่ยนกลายเป็นบุญและ10
อืม อา
บาทแบบเนี้ยมันแบบหนูมองว่ามันไม่ได้เป็นการแบบทำบุญนะในความหมายหนูมันคือค่า PR ที่มันแบบโคตรคุ้มค่าเลยอะ
อืม อืมค่ะ
เพราะว่าเงินที่เขาเอาไปทำก็ไม่ใช่เงินของเขา มันไม่ใช่เงินการให้ทานเนี่ยมันต้องมาพื้นฐานของการอยากสละสิ่งของที่เรารู้สึกว่ามันเป็นของของเราจริงๆแล้วเราอยากให้โดยที่เราไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนเราให้เพื่อเราอยากจะลดทอนความตระหนี่ถี่เหนียวในใจแต่คนพวกนี้เวลาที่เขาทำอะไรพวกนี้เขามีแต่ความรู้สึกว่าเขาจะต้องได้อะไรจากสิ่งที่เขาทำเช่นเขาแบ่งเงิน10
อืม อ๋อค่ะ
บาทมาทำคอนเทนต์เนี่ยเขาต้องได้คืนอีกเป็นแสนเป็นล้านแล้วนี่มันจะคือการให้ทานในทางศาสนายังไงหนูมองว่ามันยิ่งมีแต่การเพิ่มโลภะคือความ
ค่ะ อืม
ความโลภความเสพติดคอนเทนต์ความเสพติดกำไรมากขึ้นไปอีกสำหรับหนูอะหนูรู้สึกแบบนั้น
อืม อืม ค่ะค่ะประเด็นคุณแพรรี่น่าสนใจมากว่าสิ่งที่คนเหล่านี้กำลังทำที่เคสที่กำลังยกตัวอย่างเนี่ยมันไม่เรียกว่าเป็นการให้ทานถูกไหมคะเพราะว่าการให้ทานจริงๆมันควรจะต้องสละ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะถามอาจารย์มหาหมีก็ได้อยู่ในรายการนะคะทำแบบนี้เรียกว่าให้ทานหรือเปล่า
ค่ะ อืมค่ะค่ะประเด็นก็คือว่า
ค่ะ
มุมมองของคุณแพรรี่น่าสนใจคุณแพรรี่ใช้คำว่าจริงๆเนี่ยไม่ได้อยากทำบุญหรอกแต่ว่ารู้สึกผิดที่ไปเอาเงินของคนอื่นมาก็เลยรู้สึกว่าถ้าได้ทำบุญแล้วก็สบายใจหน่อย ไม่
ได้ฟอกสักหน่อยฟอกแล้วก็มันก็เป็นการมันเป็นการสร้างอันนี้ให้กับตัวเองด้วยไงครับมันเป็นการสร้างภาพลักษณ์ให้กับตัวเองด้วยว่าเนี่ยเห็นไหมฉันไม่ได้เคยเอาเปรียบใครนะฉันได้เงินมาฉันก็มาทำบุญฉันเป็นคนใจบุญสุนทานฉะนั้นการที่พวกคุณมาซื้อสินค้ากับฉันน่ะถูกต้องแล้วเพราะว่าเงินส่วนหนึ่งกำไรส่วนหนึ่งจากพวกคุณฉันก็เอามาทำบุญนี่ไงฉันคืนให้กับสังคมฉันเป็นคนดีฉันไม่ได้เป็นคนละโมบโลภมากอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่แบบโอ้โหมันเนียนมากเลยนะคะถ้าเราแบบ
คือลดทอนความรู้สึกผิด อ่า ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่ได้แบบคิดตามให้ดีๆเราก็จะมีความรู้สึกแบบนั้นจริงๆว่าเขาคือคนดี
อืมค่ะแต่นี่มันมีสองมุมค่ะคุณแพรรี่น่าสนใจก็คือว่าประเด็นแรกก็คือว่าคนที่มองคนเหล่านี้อยู่เนี่ยการที่จะแยกแยะว่าของจริงหรือของปลอมดีจริงหรือดีปลอมมันก็มองยากอยู่เหมือนกันนะคะอันนี้เป็นคำถามแรกคำถามที่สองก็คือว่า
ค่ะ
แล้วอยากจะเตือนอะไรชาวพุทธว่าอย่าไปหลงเชื่อสิ่งเหล่านี้อย่าไปหลงเชื่อสิ่งที่มันเห็นเฉพาะหน้าไปคิดเองว่าดีคิดเองว่าใช่ อยากจะเตือนหรือกระตุกเตือนยังไงให้สังคมมันเดินต่อไปได้คะคุณแพรรี่
จริงๆหนูว่าถ้าหลักพุทธเนาะพระพุทธเจ้าท่านจะใช้คำว่ามันต้องมีโยนิโสมนสิการนะคะคือ
ค่ะ ค่ะ
อย่าเพิ่งไปด่วนตัดสินหรือว่าอย่าเพิ่งไปด่วนสรุปพระพุทธเจ้าบอกว่า สังวาเสนะสีลังเวทิตพังศีลพึงรู้ได้ด้วยการอยู่ร่วมกันพฤติกรรมของคนก็เหมือนกันดูแค่ครั้งหนึ่งสองครั้งไม่ได้หรอกคุณต้องดูเขาให้เยอะๆอ่ะหมายถึงว่าเวลาที่แบบคุณเห็นคนทำคอนเทนต์เห็นคนแบบเหมือนว่าเอ้ยเบื้องหน้าเหมือนคนใจบุญอย่างเงี้ยคุณไปด่วนตัดสินไม่ได้หรอกคุณต้องดูจากหลายๆอย่างแล้วใช้สติปัญญาพิจารณาดีๆแบบหนูเนี่ยถ้าหนูมองเนี่ยเวลาหนูมองคนพวกนี้หนูแค่หนูเห็นนะหนูมองเขาทำหนูก็รู้แล้วว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะมันไม่บริสุทธิ์ใจเช่น
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
คนเดี๋ยวนี้มีเยอะคือคนหากินกับความเชื่อของคนและรู้ว่าความเชื่อของคนที่คุณเอามาหากินน่ะมันหนูจะใช้คำว่าอะไรอ่ะ
ค่ะ
มันเป็นสิ่งที่ คุณจงใจหรือคุณตั้งใจจะแบบหลอกลวงเขาว่าคือเอาความเชื่อมาขายอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
สมมตินะหนูไม่ได้ยกตัวอย่างเช่นสมมติแบบรู้ว่าคนศรัทธาไอ้ไข่รู้ว่าคนศรัทธาท้าวเวสสุวรรณคุณก็เอาความเชื่อแบบเนี้ยมาขายแล้วคุณก็หากำไรจากความเชื่อพวกเนี้ย
อืม อืม
ถ้าหนูมองแค่นี้หนูก็รู้แล้วว่าเขาไม่ได้มีความแบบมีความบริสุทธิ์ใจหรือเขาไม่ได้มีความแบบมีภาพของความที่เขาแบบอยากจะแบบ อะไรอ่ะปรารถนาดีกับผู้คนอ่ะมันไม่ใช่เพราะว่าถ้าคนที่มีความปรารถนาดีกับคนจริงๆเขาจะต้องไม่หยิบเอาความศรัทธาเอาความเชื่อของคนมาค้ากำไร
ค่ะ อืม
ถ้าเมื่อไหร่ใครก็ตามที่หากำไรจากความเชื่อของคนไม่ว่าจะเอาของศักดิ์สิทธิ์เอาอะไรมาขายในราคาที่มันแพงๆรับทำพิธีกรรมหรือว่าอะไรแพงๆแล้ววันหนึ่งมาแบบมาเปลี่ยนอะไรอะเปลี่ยนมูดอีกภาพหนึ่งมาเป็นคนใจบุญอ่ะหนูรู้สึกว่าคนพวกนี้ไม่ใช่เพราะว่าถ้าคนที่หวังดีกับคนอื่นจริงๆจะต้องไม่เริ่มต้นการทำมาหากินด้วยการเอาความศรัทธาของคนมาขาย
อืมค่ะ ค่ะ อาๆค่ะ
แบบนี้
อืมค่ะ ค่ะ ทีนี้คุณแพรรี่คะเอาเป็นว่าสองสามีภรรยาที่เรากำลังถูกพูดถึงแล้วกันก็วันนี้ก็ถูกจับไปเป็นที่เรียบร้อยในแง่ของกระบวนทางกฎหมายก็ว่ากันไปแล้วล่ะนะคะตอนนี้ถ้าในแง่ในทางพุทธสิ่งที่
ค่ะ
สองสามีภรรยาหรือคนอื่นๆที่กำลังทำสิ่งเหล่านี้เนี่ย ในทางพุทธเนี่ยมันใช้คำว่าบาปแค่ไหนอย่างไรคะ ถ้าพูดในเรื่องของบาป
โอ้บาปมันคงชี้สำหรับหนูหนูก็คงไม่สามารถเอาไปชั่งตวงได้นะว่าบาปมันมากมันน้อยแต่หนูรู้สึกว่าคนทำชั่วก็คือคนชั่ว
อืม อาค่ะ อืม
ยาที่สังวพเตพีชังตาที่สังละพเตพลังกัลยาณีกัลยาณังปาปกาลีจะปาปกังคนทำอย่างไรย่อมได้รับผลอย่างนั้นหนูก็เลยโพสต์บอกว่าเนี่ยมีเงินหมื่นนอนอยู่บ้านดีกว่ามีเงินล้านนอนอยู่คุก
ค่ะ
มันไม่สบายใจหรอกค่ะคนทำอะไรไม่ดีกับคนอื่นสีหน้าแววตากิริยาท่าทางวันนี้คนไม่รู้วันหน้าคนก็ต้องรู้พระเจ้าบอกว่าไม่มีที่ลับสำหรับคนทำความชั่วนะคะ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
คนอื่นไม่รู้ใจคุณก็รู้คุณไม่มีทางแบบกินอยู่แบบสุขสบายเหมือนกับคนที่เขาทำมาหากินสุจริตได้หรอก
ค่ะค่ะเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นแน่ๆก็คือบาปในใจที่เกิดจากการที่ไปหลอกลวงผู้อื่นน่าจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วแล้วก็เกิดขึ้นแล้ว
ใช่ค่ะแล้วคนทำความชั่วหนึ่งครั้งอ่ะมันก็ต้องทำความชั่วอีก10
ถูกต้องไหมคะ
ครั้ง100 ครั้งเพื่อแบบไปปกปิดความชั่วครั้งแรกที่ทำหนูเห็นส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้แหละคนพอถลำเข้าไปทำเรื่องอะไรที่มันไม่ถูกต้องแล้วมันก็จะต้องแบบ
อืมค่ะ ค่ะ อืม
หาเรื่องทำสิ่งที่มันเป็นความชั่วทวีคูณมากขึ้นไปอีกเพื่อปกปิดสิ่งชั่วที่มันทำคุณไปดูนะคะเคสที่แบบโดนจับโดนอะไรกันน่ะมันไม่ใช่มีแค่ตัวคนเดียวนะมันมีเครือข่ายมีอะไรเยอะแยะไปหมด
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
แล้วเรื่องนี้ถูกเปิดโปงเดี๋ยวมาอีกหลายเรื่องเลยอย่างเคสที่เป็นข่าวเนี่ยเริ่มต้นมันมาจากการแค่เรื่องทองนะคะ
ค่ะ
แต่พอว่าสืบสาวลงไปคุณไปเห็นเลยว่าเบื้องหลังสิ่งที่เขาปกปิดไว้เยอะแยะโอ้โหมีมากกว่าแค่เรื่องทองเยอะแยะมากมายไปหมด
ค่ะ อืม อืมค่ะ สั้นๆค่ะสุดท้ายคุณแพรรี่อยากฝากอะไรไว้กับสังคมไทยค่ะในยุคปัจจุบัน
ก่อนจะแบบไปหลงเชื่อไปหลงศรัทธาใครอ่ะก็ตั้งสติให้ดีๆนะคะแล้วก็อย่าใช้ชีวิตแบบหูหนวกตาบอด
ค่ะ อื
อย่าเป็นท้าวเวสสุวรรณที่ถูกเอาผ้าแดงปิดตาอยู่หน้าห้างทองนะคะอันนั้นนะคือปริศนาสอนธรรมท้าวเวสสุวรรณกำลังสอนธรรมะอยู่ว่าเวลามึงจะศรัทธาใครมึงศรัทธากูนะมึงก็อย่าเป็นเหมือนกูก็แล้วกันอย่าเอาผ้าแดงมาปิดตาผ้าแดงคืออะไรคะคือความโลภคือความหลงไม่ศรัทธาใครแล้วก็ไม่มีสติปัญญาอะไรเงี้ยเขาพูดอะไรก็เชื่อหมดอย่าศรัทธาแบบหูหนวกตาบอดก็แล้วกันนะคะเหลือสติปัญญาไว้บ้างก็จะได้ไม่โดนเขาหลอกเอาง่ายๆอะค่ะ
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ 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 ค่ะขอบคุณคุณแพรรี่มากค่ะวันนี้ก็ได้ประเด็นเช่นเคยนะคะ